สวัสดีครับ เอ็น STudio ครับผม channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้าสวัสดีไปยังพี่ๆน้าสายบันเทิงทุกท่านด้วยนะครับก็อยู่ในช่วงการรีวิวสินค้านะครับผมอัปเดตสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียงให้กับพี่ๆน้าสายบันเทิงของเราได้รับชมกันนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็พามาชมเป็นตัว power amp มือ 2 สภาพสวยนะครับมีเข้ามาเพิ่มเติมนะครับผมPROeurotech นะครับ PROeurotech รหัส Pro 2005นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับผม15 นิ้ว channel ละ 2 ใบนะครับ พี่พิจารณาท่านใดหาใช้งานนะครับ ราคาก็แท่นละ 3,500 บาทนะครับ แท่นล่างนะครับผม NTS MI 3,500 นะครับ ตัวนี้ราคา 4,500 บาทนะครับ ตัวล่างรีวิวไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมติดตามดูในคลิปได้นะครับ ก็นำมารีวิวคู่กับตัว PROeurotech อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเผื่อมีน้าท่านใดหาใช้งานนะครับ PROeurotech Pro 2005 นะครับผม เดี๋ยวพาชมสภาพด้านหลังของตัวเครื่องนิดนึงนะครับ ตัวบนนะครับผม Pro 2005 นะครับด้านหลังจะมีคอร์สแยกตัดเสียงในตัวนะครับ นี่พัดลมระบายความร้อนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมส่วน NTS นะครับผมพัดลมระบายความร้อน 2 ฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นการปรับเลือกโหมดต่างๆนะครับ สัญญาณ Input สเปคคอนลำโพงนะครับด้านหลังของตัว NTS ตัวล่างนะครับผม ตัวล่างจะกำลังขับแรงกว่านะครับ ตัวล่างราคา 4,500 ตัวบน 3,500 นะครับ PROeurotech Pro 2005 ราคา 3,500 บาท NTS MI 3,500 ราคา 4,500 บาทนะครับผม เดิมๆสวยๆทั้ง 2 ตัวนะครับใช้งานได้ปกตินะ เดี๋ยวลองทดสอบตัวบนให้ดูก่อนนะครับใช้งานได้ทั้ง2 Channel ไหมนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับผมเดี๋ยวมาทดสอบกันดูนะครับผม PROeurotech Pro 2005 นะครับ Channel A นะครับผมดูกันที่ Channel A Channel ที่ 1 นะครับ Channel B ครับ Channel ที่ 2ไม่คอกไม่แคกนะครับ Channel A ครับผม
ไป ไม่กลับมาเลยบางกลวย ไป ร่ำรวยอยู่ลำ
Channel B
คง ไม่ได้เมืองนนท์สิงา อยู่ลำโลกาก็เลยไม่มาบางกลวย ไป เป็นหนุ่ม ธานี เงินก็ดีทันที
ใช้งานได้ปกติครับผม PROeurotech Pro 2005 นะ 3,500 บาทนะครับผมตัวนี้NTS นะครับ เดี๋ยวลองทดสอบ NTS ให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ฉะนั้นเองครับ
โอ้สาวเมืองนนท์ต้องทนบนหา ทางเที่ยวบางคน
Channel B ครับ Channel ที่ 2
หลายคราไม่กล้าจะถา วันไหนว่างให้มาบางกรวย รวยไม่รวยไม่เคยล่วงล้ำ เป็นหนึ่งบนถึงประจำ ไม่เคยลืมคำคนลำลูก ขอบคุณสำหรับมาลัยน้ำใจที่มอบให้นะคะ
อ่ะโอเคครับผมใช้งานได้ปกติทั้งสองแท่นนะครับเดิมๆสวยๆนะครับพี่ๆนาๆท่านใดหาใช้งานนะราคารากหญ้านะครับผม Power Amp ราคารากหญ้างบประหยัดนะครับแท่นบน 3,500 แท่นล่าง 4,500 บาทนะครับผมติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ครับเบอร์ติดต่อนะครับผม 065 336 4269 นะครับผม N Studio N Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้า 065 336 4269สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ